สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภวันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภนะคะ ซึ่งราศีพฤษภก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนโดยประมาณนะคะ แม่หมอดูเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะหรืออาจจะมีการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะคะก็ถือเสียว่าเป็นการดูแบบภาพเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานนะคะแต่ถ้าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ดีก็น้อมรับไปนะคะเผื่อมีพลังงานบวกๆเกิดขึ้นสำหรับตัวคุณก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่สิ่งไหนที่ไม่ดีต่อใจก็ปิดไปหรือว่าก็ ไม่ต้องดูก็ได้นะคะหรือจะดูเป็นแง่คิดก็ได้สำหรับบางคนนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะทำนายนะคะ ชาวราศีพฤษภนั้น ตัวตนตนุลักษณ์ของชาวราศีพฤษภก็เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีและทางบึกบึนแข็งแกร่งนะคะเป็นคนที่มีความอดทนมากเพราะว่าเป็นชาวพฤษภนั้นเป็นธาตุดินนะคะ ก็ทำให้มีความ อดทนและก็หนักแน่น แล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่มีตัวตนในช่วงของจังหวัดเดือนมีนาคมนี้นะคะก็เป็นคนที่ขยันทำมาหากินหาเงินนะคะเป็นการเริ่มต้นในการทำธุรกิจหาเงินหาทองเข้าสู่ชีวิตนะคะแล้วการเงินนี้ก็จะเป็นการเงินที่ทำไปพัฒนาในการลงทุนไปอย่างช้าๆสักหน่อยแต่ก็มั่นคงนะคะ ดูเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความจริงจังมีความจริง ที่จะพัฒนาตนเองให้มีความ ร่ำรวยต่อไปในอนาคตข้างหน้าเป็นนักธุรกิจก็ได้นะคะมีการเริ่มลงทุนแล้วนะคะแต่การลงทุนนี้ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านนั้นก็เป็นคนที่จะไปแสวงหาการงานหรืออะไรก็ต่างๆในชีวิตนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นการเดินออกไปข้างหน้าอย่างไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดทั้งสิ้นนะคะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงแล้วก็เป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นคนเจ้าชู้หน่อยๆเป็นเปลย์บอยหน่อยๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่จริงใจนะคะมีความบริสุทธิ์แล้วก็เป็นคนที่ ชอบลักษณะของการที่ว่า ถ้าผู้เห็นผู้หญิงแล้วก็ ก็แบบลักษณะเป็นเจ้าชู้อะไรแบบนี้เป็น friendly อะไรพวกนี้นะคะเป็นคนเจ้าชู้เล่นๆอะไรลักษณะสนุกสนานแบบเด็กๆอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่จะออกไปเผชิญภัยกับโลกภายนอก ถ้าเป็นเด็กก็หมายความว่าหมายถึงว่ากำลังอยู่ในวัยในช่วงวัยรุ่นกำลังที่จะเดินทางไปหางานทำหรือไปเสี่ยงดวงเอาข้างหน้าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะไปหางานทำที่จะเริ่มต้นในการหางานทำให้กับชีวิตของตนเองในช่วงจังหวะของเดือนมีนาคมนี้นะคะ ส่วนบางคนบางท่านนั้นการงานก็เริ่มมีการขยายตัวแล้วนะคะธุรกิจของการงานก็เริ่มมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาแล้วก็บางคนบางท่านก็รอคอยการติดต่อสื่อสารเข้ามาแล้วก็การงานก็อาจจะมีกิจการไม่ใช่เฉพาะแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะอาจจะมีแค่มีช่องทางที่สองทำธุรกิจสองอย่างด้วยกันนะคะ ก็เป็นการงานที่เริ่มเติบโตขึ้นนะคะสำหรับบางคนบางท่านธุรกิจของท่านนั้นก็เริ่มที่จะขยายสาขาขึ้นแล้วนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานั้นคุณเป็นคนที่มีความคิดหนัก เป็นคนที่ รู้สึกว่ามีความทุกข์อยู่ในใจนะคะเป็นเรื่องราวที่มันรู้อยู่แก่ใจว่า มันไม่สามารถทำอะไรได้ในช่วงจังหวะที่ผ่านมานะคะแล้วก็ได้แต่ใช้ระยะเวลาใน ในการคลี่คลายปัญหาให้เวลามันเยียวยาในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการงานหรือเรื่องของหัวใจก็ตามแต่นะคะถ้าเป็นความรักก็หมายความว่าอาจจะเป็นลักษณะของการที่อกหักหรือว่า รักคนมีเจ้าของเอ่อก็รู้อยู่ทั้งรู้นะคะรู้อยู่แก่ใจดีแล้วก็ปล่อยให้เอ่อเวลาเป็นการที่จะเยียวยาเพื่อให้แผลหัวใจนั้นได้มาลายหายสิ้นไปหรือถ้าเป็นการงานหรือหนี้สินก็ตามแต่นะคะ ที่ผ่านมานั้นบางทีบางคนบางท่านก็ไม่มีงานทำหรือเป็นเรื่องของสุขภาพบางคนบางท่านก็มีความเจ็บป่วยแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ได้แต่ ใช้เวลาในการที่จะ เพื่อให้ทุกอย่างมันได้คลี่คลายหรือเรื่องของคดีคงคดีความอะไรก็ตามแต่ต้องใช้เวลาในการเยียวยาในการรักษาในการที่จะปลดปล่อยเรื่องของ สิ่งที่มันทำให้เกิดปัญหานั้นเมื่อเวลาผ่านพ้นไปปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปเองนะคะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภบางคนบางท่านนั้นนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นคนที่อาจจะมีลักษณะเจอเจอกับสาวสวย คนที่มีความอ่อนโยนอ่อนหวานมีเสน่ห์มากเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวเป็นคนที่มีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวนะคะเป็นคนที่อ่อนหวานเอาใจเก่งและก็มี ลักษณะของความที่ อาจจะเป็นกิ๊กหรือว่าเป็นเมียลับเป็นเมียเก็บก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับผู้หญิงนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะของคนที่ ชอบ มีความแบบ อารมณ์อ่อนไหว มีอารมณ์ศิลปิน ชอบเป็นคนที่ คิดอะไรในช่วงเวลากลางคืนซะส่วนมากแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ผู้ชายเข้าหาเยอะแล้วบางคนก็อาจจะเป็นเมียเก็บเป็นกิ๊กของใครก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อนาคตข้างหน้าคุณชาวราศีเมษเออชาวราศีพฤษภนะคะถ้าสมมติว่าคุณ ได้เจอเจอใครสักคนแล้วคุณจะเป็นคนที่เจอรักแท้ด้วยนะคะรักนี้เป็นรักที่มีความมั่นคงมีความเป็นคู่กันมาในอดีตชาติอาจจะเป็นคู่ที่ต้องพบเจอเจอกันมาชดใช้กรรมกันในเรื่องของความรักนะคะอาจจะเป็นคู่แท้ที่จะต้องแต่งงานกันในอนาคตหรือเป็นคู่รักที่มั่นคงต่อไปรักที่จริงจังและจริงใจสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปในอนาคตข้างหน้า ไพ่นี้อาจจะแดงอำนาจได้ถึงหนึ่งปีนะคะหรืออาจจะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหรืออาจจะพบแล้วก็ได้และก็กำลังดำเนินคบค้าสมาคมกันอยู่นะคะ แล้วก็แนวทางแก้ไขของคุณนั้นในการเรื่องของการที่ ปัญหาทุกอย่างที่มันเข้ามาคุณก็จะให้ไปตามโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะซึ่งคนคนนี้เป็นเทพเจ้าแห่งเวทมนต์นะคะ The Magician นี้เป็นเทพเจ้าแห่งเวทมนต์มีความรู้ความสามารถมี sixth sense สามารถเป็นหมอดูได้ด้วยเขามีความรู้ความสามารถมากนะคะมีความรู้ไม่รู้จักจบจากสิ้นชอบเรียนรู้แล้วก็มีความรู้ทุกศาสตร์ทุกแขนงด้วยนะคะ มี infinity อยู่บนหัวเห็นไหมคะเลขแปดอ่ะหมายถึงว่าเขาก็สามารถเรียนรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่เขาเรียนรู้อยู่สม่ำเสมอและทุกอย่างที่เขาเรียนรู้มาเขารู้ได้ทุกเรื่องแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีลักษณะเจ้าชู้แล้วก็เป็นคนที่ชอบชักชวนผู้หญิงเข้าห้องนะคะแล้วก็ก็ถ้าเขาเรียนวิสาขา สาขาไหนมาเขาก็ส่วนมากไม่ค่อยได้ทำงานสาขาที่เรียนมานะคะก็จะเป็นลักษณะของการที่เขาสามารถที่จะอย่างรู้ฟ้าอย่างรู้ดินนะคะว่ามี sixth sense อยู่ในตัวนะคะ ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหากับตนเองได้แล้วก็บางคนบางท่านนั้นก็เป็นคนที่จะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลในช่วงจังหวะนี้ แล้วก็มีลักษณะของการที่บางคนนั้นก็จิตใจก็มีแบ่งออกเป็นสองอย่างหมายความว่าบางคนจิตใจอาจจะคิดในเรื่องสีเทาๆบางคนก็เป็นคนจิตใจ ขาวสะอาดที่ต้องการมุ่งมั่นไปหางานทำหรือไปเดินทางไปแสวงหาเรื่องราวต่างๆเรื่องของความรักหรือเรื่องของการงานแล้วบางคนก็คิดจะทำงานในเรื่องของ ที่เป็นการเดินทางที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของโลกสีเทาหรือบางคนก็เดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล แล้วก็ทำงานที่สุจริตด้วยนะคะบางคนบางท่านมันมีสองแง่สองมุมอยู่แต่ว่าเป็นการเดินทางไปมานะคะหรืออาจจะพบรักที่กำลังมีการติดต่อสื่อสารกันกำลังคบค้าสมาคมกันอยู่นะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นนะคะก็ บางคนบางท่านก็มีลักษณะของอาการ ลักษณะสุขภาพอาจจะมีความเจ็บป่วยก็ได้ด้วยต้องการระยะเวลาในการฟักฟื้นตัวเองอยู่ใน safe zone อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวเพื่อที่จะรักษาแผลกายแผลใจให้มันหายนะคะไม่อยากจะพบใครอยากจะอยู่คนเดียว อยากจะอยู่แบบนิ่งๆอยู่ใน safe zone อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวไม่ต้องการให้ใครมายุ่งเพื่อให้ตัวเองได้หายจากความเจ็บปวดอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องของความรักก็ตามนะคะ และต่อไปอนาคตสรุปสุดท้ายแล้วคุณก็จะเจอเจอผู้หญิงที่มีความอ่อนหวานอ่อนโยนมีการที่เป็นเศรษฐีหรือมหาเศรษฐีหรือเป็นเศรษฐินีหรือเป็นคนที่มีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติเป็นผู้หญิงอ่อนหวานอ่อนโยนเป็นคนที่ มีความ สามารถบริหารจัดการในเรื่องของธุรกิจได้หรือคุณถ้าเป็นชาวราศีพฤษภบางคนบางท่านเป็นผู้หญิงบางคนบางท่านนะคะบางคนก็อาจจะแต่งงานช้าหรือไม่แต่งเลยก็ได้เพราะว่าเขามีความรู้ความสามารถสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้มีเงินมีทองแล้วเขาบอกว่าเขาอยู่แบบสวยๆรวยๆสดๆแบบนี้ก็ดีแล้วนะคะไม่ต้องไปรักใครให้เจ็บช้ำน้ำใจนะคะนั่นก็เป็นชาวราศีพฤษภนะคะในเดือนมีนาคมนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
Don't forget, I'm the only one you love.